เก็บแต้มหมดคนถือว่าได้สามแต้มนะ มันเติมยางเอาเลยมันไปหา นกที่ค้างเลย เขาก็เก็บแต้มแล้วก็สิมือหาแต้มอยู่เขากินเขาโทษเลย สุขสบายดีและสวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกท่าน ที่กำลังติดตามและรับชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง SouphanBanna เด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้พบกันในบรรยากาศในค่ำๆทุกคนเลย คอยและทีมงานสิไปหาอยู่หากินดีก่อน หาอยู่หากินจักสิหากินพุ่นเนาะ มันเติมส่วนเลาะเพิ่นว่า มีนอนเลาะลิ้นทั้งเลย
เดี๋ยวพันเติม พุ่นแหละเลาะแถวแคม แคมหน้าเขาเจ้าพุ่นแหละ หาเลาะการหอย
กันหอย
อืม
ใครเห็นหนูได้ยิ่งบ่
เห็นกะยิงไปน้ำเห็นแล้วเอา
ยิ่งไปนำเห็นได้เลยเอาหมด
อืม
เห็นหมดเด้
เห็นหมดกะ บ่เอา
<laughs> ไปทุกคนไปเดินทางมาด้วยกันขี่รถจักรไปบ่อย
ยังไป
ยังเอา เออเอายังกันยัง ไปทุกคนไปสองคนเอา ยางนำทางทุกคนเลย ยางไปเจอ พาย สิการเบิ่งหอยปังก่อนปีนี้มันจะมีบนนี้เลยละ ลาปีแต่เก้าซื้อถือว่าเห็นอยู่ได้ เห็นหอยกะ นี่ลองลองเบิ่งรอบนี้ละ ที่ได้หรือไม่ได้กะ กะสิได้ไปจอบมันก็มาแหนแน่ มาแหนมาแหงนค่อยเอิ้นมาแหนเขาเจ้าเอิ้นมาแหงน ทีมงานเขาเอิ้นมาแหงน แต่คนต่างเบาะต่างบ้านทุกคนเลย มาอยู่นำกัน เอิ้นมันคือกัน โอ้โหเขาเจ้าคักอะไรโหนี่ พอแล้วผ่านเติมค่ะ ไปหาเบิ่งก็มาแหนรถทุกคนเลย ยังก็มาแหนก่อนเป็นหมาอยู่บนนี้ มืดกกนี่แหละกกตัวหน้าทุกคน ผ่านเติมยางก่อนละ เห็นบ่มาแงนนะ กกนี่บ่เป็นกกเนอต้องเป็น ไปลุยเลยทุกคน เบิ่งมาแงนก่อน ปีที่เก้านั่นเคยเห็นอยู่เลย ผ่านเติมเฮาแล้วทุกคนก่อนก็สิได้เฮาน้ำหลังก่อน เบิ่งมาแงน มาแงนหรือมาแหนวะ หลงคำเว้าพระเจ้าละ เอาเป็นว่าคอยเชิญมา มาแหนเด้อทุกคนนะ เศร้าได้ของแหน เป็นมาเว้ย อยู่เทิงเด้ หลังจากที่คอยกดสอบโดยละเอียดแล้วทุกคน คอยส่องมาแล้ว ยังโคมมือคักเลยก็ถือว่า มาแงนกกนี้บ่เป็นบ่เป็นนะ บ่เป็นมามาแหนกก ปีนี้มันบ่เป็น ก็มีสมอยอยู่ กะสิได้ย่างลัดเอาไปเสถงกับเจ้านี่เลยได้ ย่างลัดเอาไปเสถงเขานี่เลยวะ ฮะ นี่แหละไปเบิ่งก่อน ตอนไม่ได้เลยก็ขึ้น <coughs> ต่างยางลิ้นทุกคน หายางลิ้น นำมาเห็นทุกคน เป็นนกเขาเขียวนะ นี่ ดูนี่ นกเขาเขียวนะ
โตบ่เฮา
โต เดี๋ยวคือพันเติมไปจัดการทุกคนเลย นี่ เก็บแต้มหมดคน สุดยอดสิ่งพันเติม <coughs> มันเรียมจัก โอ้ นกเขาเขียวแล้วทุกคนงามๆเลยนี่ เรามาเห็นมาให้แล้วทุกคนเลย กกต่ำๆเลยนะกกมันไม่ได้สูงนะ เดี๋ยวเลาะขึ้นไปเบิ่งบอล สอยเขาทุกคนนะบางทีมีบ้างเข้า ฮะ กกมาทุกคน ไป
เป็นเป้าหมายแล้วทุกคน
กำลังขึ้นไปหาเบิ่ง เห็นเป้าหมายแล้วก็สิได้ขึ้นเลย จะขึ้นทางเลิศแล้วหกทั้งหมดบัดนี้เอ้า ไปพันเติมลุย โอ้ตัวไม่ได้หักไม้นะเฮ้ย โอ้เขาจะหักไม้คือสิแม่นกกนี่แหละทุกคน เขาจะเอามาให้ ตามเบิ่งนี่คือสิไม่ได้สูงไปแล้วนะ โอ้มาให้อันนี้ โป๊ะโป๊ะโป๊ะ สังเกตดูกินลายอยู่บ่ ล้นหึงแล้ว กินนี่บ่ เอาแล้วหกเลยนะเว้ย มีขนนกเหลืองด้วยเฮ้ย ขนนกเหลืองเฮ้ย ขนนกเหลืองขนนกเหลือง กะไม่ได้สูงไปเลยทุกคนเลย ไม่ได้สูงไปเลยเนาะ ประมาณ สิบปลายเมตร สิบห้าเมตรประมาณนี้แหละ แต่ก็เซคือ หกกว่านี้นะบอลแนม บอลเบิง ค่อนข้างที่จะหกหน่อยหนึ่ง ก็ มีน้อยหลายเติบเลย เป็น มาเป็นมื้อเช้าทุกคนเลย เป็นมื้อเช้าจะค่อย มาลองเบิ่ง จักสิได้จักบ่ละ ติดตามเบิ่งมื้อเช้าทุกคน โอ้แจ้งหูแจ้งตาแล้วทุกคนเลย ประมาณ ตีห้ากว่าๆแล้ว เคยยอดหกโมงเช้าแล้วทุกคน เมืองฟ้ากำลัง คนใกล้สิแจ้ง ตะเวนกำลังเริ่มจะขึ้น ตอนนี้ก็ก็สิได้เลาะไปเจอ กุกมาให้ก่อนที่เราพบเห็นคืนนี้แหละทุกคน ไปมันนี้ก็ไปกับ ว่าสิไปกับพันเติมพันเติมแล้วก็นึ่งข้าวก่อน ไป เอาไปก่อนทุกคนไปลุยอยู่ตรงกันแล้วนะ ค่อนข้างที่จะเคอบ้านเลยทุกคนเลย ก็อยู่ในห้องนี่ก็มืดอยู่เลย เดี๋ยวห้องแล้วกงไห้ก็ สิได้ขึ้นไปหากงไห้ก่อน ขึ้นไปหาฮอดกงไห้แล้วก็ ก็ก็สิได้ เฮ็ดซุ้มบอนเพิกก่อน กงไห้ เฮ็ดซุ้มเพิกก่อนขึ้นไป ไปขึ้นไปทางวัดเลยทุกคน ตัวก็เล่นเข้ามาแล้วทุกคนสามตัวตัวก็เล่นเข้ามา เดี๋ยวถ้าเบิ่งสวยๆก่อนถ้านกใหญ่พวกเขาหรือว่า ตัวกองพวกเขาก็ยังค่อยสอยเบิ่งก็เล่น ตอนนี้เห็น อะไรนะสามตัวเลยทุกคน นั่นแหละ ตัวก็เล่นทุกคน ดอก ก็เล่นก็เล่นเมาเลยใหญ่เลยนะก็เล่นเมา อย่ามันปล่อยมันก่อนทุกคน ขึ้นไปแล้ว โอเคทุกคน ถ้ากอกก่อน ก่อนเดินหกสี่ใหญ่นี่ก่อนเข้าคอยช่วยมัน นกปลิวหรือนกคอดเขาลายเนี่ยทุกคน ถ้ามึงนกใหญ่ก่อน บ่เห็นนกใหญ่ก่อนให้สอย แถวนี้มีกระห้อยแต่ ถ้าก่อน ถือว่าลายนะนกปลิวนะ พอดีพันเติมเพิ่นมาฮอดทุกคนเลย พันเติมมาฮอดแล้วก็เขาก็เชิญเพิ่นไปเก็บนกเลย นกปลิวทุกคนมันมีเห่านกกระโตงกะ สอยก็เล่นบ้านนี่มันไม่ได้จัง เห็นบ่ งานใหญ่พันเติมไปเก็บเลยทุกคน ข้างนะ ลงนั่นล่ะ ค้างกกนั่นแหละ ฮะ โอ้ทางโหย เอาได้พ่อพันเติม เอาตัวใหม่ทุกคนนะ พันเติมไม่ไปเก็บล่ะ ก็เล่นกับบ่เห็นจักโตก็รถสายเลยกะ ฮะ ตกหลายชิ้น เอ้า หากระโตอีก ว้าขาดบ่อย คน ถือว่าได้สามแต้มนะ มันเติมยางเอาเลยมันไปหา นกที่ค้างเลย ก็เก็บแต้มแล้วก็สิมือหาแต้มอยู่เขากินเขาโทษเลย นก กระโตงบ่เข้า ก็เล่นมือเช้าเข้าอยู่ หาเห็นนี่เลย เอาไปหาแตงอยู่เขากินก่อน <coughs> เอาได้นกเขาตัวนึงในคืนนี้ พันเติมมันสอยเชื่อ เขาตัวนึง ตื่มใส่นก สองโตกับเคิงนี่ก็ ก็ถือว่า พออยู่พอกินเลยแหละ นี่โอ้มันจะตัดหวายไปเชื่อป่ะนี่ หวายงามเลยนี่ เอาหวายจะฝดนก ฝดนก โคนก เอาเซอร์แกงเลยบ่หล่นเลยบ่เฮ้ย
อืม
มีคมบ่
จังหวะแล้วผมผมพี่เชฟหรอวะ
คมคมหวายเนาะ คมมันนั่นได้จ้ะคมมันพ้นบ้างเด้
โอ้ให้ข้างเลย
<laughs> มาแล้วเหมียวอ้อเลยนะพ้นแก่พ้นเอาเซอร์พละหมดเลยเด้ กินเซอร์ข้ามอิ่มโลดกินที่หมดโลด กลับก่อนทุกคนเลย พบกันอยู่พุ่นละบนพักบนเช้าถ้าว่า บ่ได้ซอยหรือบ่เห็นนกกะ ถ้าเห็นหัวซอยนกก่อน ผ่านเติมเพิ่นมา
มาเติมนกคนนกปลิว
กองกับพูดโลด ทั้งหม้อเฮาก็ปอโธ่ ผ่านทองคำเฮา โอ้โหเข่าโลนๆเลยกี่ข้าวหุงในทีมงานเฮามื้อนี้ได้ โอ้มีผักบุรพาพร้อมอีก จะตำหุ่งแล้วนี่
เดี๋ยวไปพร้อมหมด
เฮ็ดเมนูเลยกินเฮ้ย
ครัว
ครัวคือเก่า
นี่มันไว้
ซื้อบัวผักใบหญ้า ได้แล้วบัวผัก
เอาน้ำมันไว้นั่งนะ
เดี๋ยวสิเอาบัวผักคือแน่นี่เนาะเติมเนาะ หืมทางนั้น เลยกินเพื่อนนะพะทองคำ ต้มก็ <laughs> คือสิเข้าใจนะทุกคนเนาะกินเข้าไปเลย ร่างกายเพิ่นมีจะพร้อมไปเลยสุดนี่ บ่ กานาลีพันเติมนี่ได้ อันนี้ก็ห้างแฮวแล้วที่เลาะเบิ่งก็มาให้
หาคน โรงพยาบาลแล้วก็ปิดเวลาแล้ว
กำลังโคทุกคนเลยโอ้โตหลายขนาดมันนี่เออหลายแนวอีก
เริ่มเท้า
ทั้งวายทั้ง อนานก เบือพักก็พูดนึง อ๋อต้องฝดกันเลยทุกคน แห้งเรียบร้อย
เย่ทางเย่มงเลย กินบ่พักเลย พักจะกินบ่
กินพักกินซับเติมไม่ซับเติม
กินบ่พักอ่ะ
เนี่ยเลยนี่นะ
อ่าไม่จับนี่ล่ะ
โอ้ย มีในฮ้อนนะ นี่เราไม่ได้จับ สีมันงามเลยนะเฮ้ย เต็มโถพันธุ์ข้ามข้าวอิ่มเลย
ลุกเนาะ
ลุบเลย
ให้ชดกินน้ำกันอยู่นี่นะ
อ่ะพร้อมแล้วทุกคนนี่ ก็อนุญาตกินข้าวกินน้ำก่อนบัดนี้ถ้วยหนึ่งเต็มถ้วยเลยกินข้าวกินน้ำก่อนทุกคน
กินใจเขาเป็นนั่นบ่ เขาเฮ็ดลงกินเขาเนี่ย
อ๋อ กินข้าวแล้วสิมีพันเติมก่อน
กินบ่เอาบ่ตอนนะ
โอเค
ถือว่าหาอยู่หากินมื้อนี้ก็ถือว่ามาอยู่แล้วทุกคนเลยมาแล้วก็แต่งอยู่เขากิน แล้วเรียบร้อยกินข้าวกินน้ำอิ่มเลย ก็ที่ได้ทำให้เพื่อนๆที่ทุกท่านนะครับส้มไว้แต่เพียงเท่านี้ทุกคนเลยเอาคลิปหน้าพบกันใหม่สำหรับคลิปนี้ก็จบไปที่นี้ก่อน